เรามาจอดรถกันแล้วนะคะ วันนี้เรามาเที่ยวที่ น้ำพอง เขื่อนหนองหวายนะจ๊ะ อันนี้จะเป็นโรงเรียนนะคะ แต่มันจะเป็น เหมือนพิพิธภัณฑ์เก่าเนาะ เหมือนสโมสรอะไรสักอย่างหนึ่ง มองหนังสืออ่านหนังสือไม่ออกแล้วนะคะ มองไม่เห็นแล้ว เดี๋ยวจะพาไปชมข้างหน้านะคะ พิพิธภัณฑ์เก่าก็สวยดีนะคะ ไม่มีการบูรณะเนาะ จ้า อันนี้จะเป็นสะพานมิตรภาพนะคะ สะพานมิตรภาพข้ามแม่น้ำ ปีที่แล้วจำได้ว่ามาซื้อต้นไม้ที่นี่นะจ๊ะ นี่ค่ะ มีร้านค้าขายเป็นหย่อมๆเนาะ ด้านล่างเป็นสะพานเก่านะจ๊ะ ก็ยัง สัญจรได้ปกตินะคะ นี่ค่ะลำน้ำพองนะคะ หรือคนในพื้นที่เขาก็จะเรียกว่าเขื่อนหนองหวายนะคะ นะคะ เราจะเดินไปตรงนู้นนะคะ อ๋อ เดี๋ยวพาไปชนค่ะ อุ้ย อืม รถเขาเจ้า เกิดอุบัติเหตุพอดี อันนี้ถ้าใครหลงเข้ามานะคะ ก็ออกด้านนู้นได้เลยเนาะ ทางออกไปอำเภอกระนวนนะคะ ไปอุดร มีร้านค้า นี่ค่ะ ฝายหนองหวายหรือเขื่อนหนองหวายนะคะ เราจะลงไปด้านล่างตรงนู้นนะคะ นี่คือน้ำที่ออกจากเขื่อนเนาะ เราจะลงไปถนนคนเดินนะจ๊ะ กูไอ้กูยืนรอมึงอยู่พุ่นกูเลยเห็นมึงมึงก็บ่ยืนรอกูนะอีนี่
กูบ่เห็น ไม่ได้บอกมึงจะล่อกูเลยถอยรถข้าวเดียวเท่านั้น
นะคะ
ท่านกับบอกคำสั่งนั่นล่ะที่ว่าเขาจะเขาเพี้ยนหกคนน่ะนะ เขาเจ้ากับนี่นี่ล่ะตุ้มสารวัตรเขามี
ในนี้จะมีการขายของเนาะ เยอะแยะเลยค่ะ ความจริงไม่น่าขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาเนาะคนก็เยอะแยะมากมาย นะคะ มีร้านค้าเยอะแยะเลยนะคะ อือหือ โจ้
เอามาคู่รถเสียง แล้วปอกไปมาคู่รถเสียง
อืม มีนกสวยๆด้วย หงส์หยกร้อยห้าสิบบาท อืมมีกระต่ายด้วย ป่ะจะไม่ทันเขาเร็ว จะหากันไม่เจอ มากับครอบครัวนะคะญาติพี่น้อง ต้องไปหานั่งซุ้มกินอะไรกัน แล้วก็เล่นน้ำไปด้วยนะคะ ให้เด็กๆเล่นน้ำไปด้วย
นี่นี่นี่มาถือน้ำยายไล่น่ะ
อ้าว ทำไมมีเสียงวีบอเนาะทีนี้ เสียงนี้เป็นเสียงที่ ไม่ค่อยดีเลยเนาะ เป็นยังล่ะ คนตกน้ำบ่ ค่ะ มีข้าวของเครื่องใช้ของโทรศัพท์เนาะ เสื้อผงเสื้อผ้า อยู่ฝั่งนี้อาหารอยู่ฝั่งนี้นะคะ มาล่าก็มีไอติมก็มี เดี๋ยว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 ต่อ สงสัยจะมีงาน อืม
ว่าพี่ไม่เคยนอกบังอ่อน ให้ต้องมีน้ำตา ก็มีแต่น้องนั่นแหละ ไม่เคยไว้ใจ พี่เล
อืมอันนี้เป็นงานของที่นี่เนาะ
ย แต่พี่ก็รักจังเลย สักวันน้องเห็นเองว่าพี่ไม่เคยเจ้าชู้ มีและแค่ใจดวงหนึ่งให้เธอคนเดียวเท่านี้ฉันและก็อยากจากใจจะไม่ไปไหนแน่นอนเป็นคนอ่อนจากใจของคนที่รักบางอ่อนจะไม่ทอดทอดทอดจะไม่ทิ้งทิ้งทิ้ง ให้เธอรู้ ไว้เลย จะรักเลยแน่ชอบยกให้พี่ฟังน้องเธอได้เลย จะไม่ทำให้เราต้องผิดหวังให้ต้องเจ็บต้องช้ำต้องเสียน้ำตา
เดินมานิดนึงก็เจอทางเลี้ยวแล้วนะคะ เลี้ยวขวานะคะ เหนื่อยยังลูก
สาวๆด้านล่างโชว์เอวหน่อย
นี่ค่ะ ต้องลงบันไดไปนะคะ เจอน้ำเนาะ จ้า อ้าวคือว่าไปเล่นฟันจระเข้วะ โดด อืม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบสาม สิบสี่ เออ ความจริงอยากไปเล่นตรงฟันจระเข้เนาะเหนื่อยไหมลูกนี่มันจะเดินไกลเกินไปอ่ะวูดคือว่าไปฟันจระเข้วะฮะสูคือว่าไปฟันจระเข้เจ๊มาเล่นน้ำคุณอู้น้ำคุณได้อยู่นี่สูคือว่าไปเทิงๆพุ่นฮะไม่โทษจ้ะมาป้าป้าว่างหันเพิ่นเป็นอีหยังวะ
เมื่อกี้เพิ่นลื่นค่ะ
เหรอว่าแต่เป็นคนตกน้ำตายกำลังสิมาเล่นก็ตกใจเนาะสูอ๋อเพิ่นเลื่อนอยู่แถวนี้ไหม
ลื่นอยู่ตรงนี้ค่ะ
สูว่างหันเขาเจ้ามื่นอยู่นี่ขี้ไคลน้ำหลายผู้หญิงผู้ชายล่ะล่ะ
เป็นผู้หญิงค่ะ
ผู้หญิงเป็นเป็นเด็กหรือว่าผู้ใหญ่คะ
มีอายุแล้วค่ะ
อ๋ออุ๊ยน่าตกใจเพิ่นคือจะเจ็บมากเนาะเจ็บมากไหมคะลูก
ก็นิดนึงค่ะ
เหรอคนมีอายุอะเนาะ
ให้น้องใส่ถุงเท้าเล่นก็ได้นะคะ จะได้ไม่ลื่นค่ะ
ให้น้องใส่รองเท้าเล่นเลยเด้อเพราะว่ามันเป็นมีขี้กระหนึมเยอะ
ซื้อถุงเท้าก็ได้นะคะ ให้น้องใส่มันกันลื่นได้ น้องจะได้ไม่ลื่น
เพิ่นลื่นอยู่น้ำมูนี่ล่ะวังหันเห็นบ่นั่นขี้ไคลน้ำเต็มอยู่
ข้างล่างมีคนจองแล้วนะคะ
ข้างล่างเห็นบ่เขาเขียนติดจองอ่ะ
สามโต๊ะนั้นมีคนจองแล้วค่ะเนี่ยตรงนี้
นั่นเด้นั่นริมๆสุดนั่นแหมนั่นแหมตัวสีเขียวมุมๆอ่ะ
เดี๋ยวมุมล่ะ
เออเฮาจังค่อยเล่นน้ำ
ยังยังยังนะ
ลงไปหันเขาไม่ได้ติดป้ายเนาะก็แปลว่าไม่ได้จองเออนั่นล่ะเล่นอยู่ตรงนั้นเลยก็ได้แม่นอยู่มุมนั่นแหละ
ตามมาเลย
ฮะต่ำก็ลูกกูสิได้เล่นสบายไงสิมาย่างขึ้นย่างลงขี้ดินเต็มอยู่นี่ล่ะนี่ล่ะเพิ่นมื่นขี้ไคลน้ำอยู่นี่ล่ะโอ้ยกูละคิดฮอดเทิงๆพุ่นเด้ตัวนี้กูคิดฮอดเทิงๆพุ่นเด้กลัวมัน
เนี่ย
อ๋อ
ข้างบนหินเยอะนะคะ
แม่นอยู่หินเยอะอีหลีแม่เคยมาอยู่ลูกหินเยอะอีหลี โต้ไม่ต้องถอดรองเท้าเล่นเลย
การป้านยางมัน
ยังไม่มาอย่าง
ค่ะ
ไม่ต้องถอดหรอก
เอาไหม
อ่ะสั่งสั่งสั่ง
เอาไหม
ข้างหลังวุดข้างหลังเขาเจ้าเด้ให้ละ
เอาไหมเอาไหม
เมนูอยู่ข้างหลัง นี่นะคะ
ปลาของของของสั่งมาเลย
เอาก่อนเด้ให้กินยัง
ตำส้มตำ
กูกินได้ตำบักหุ่งหรอละเผ็ดเผ็ดมากโคกนี่
ปลาเปล่ามา
อืม ทางพุ่นก็เป็นตะนังดีเลยเนาะ
ส้มตำปูปลาร้าเผ็ดเผ็ด
ถึงแล้วนะคะ ข้างล่างมีน้ำเนาะ เราล้างตีนได้เลย
ฮิวฮิวฮิว ฮิวฮิว ฮิว นี่นะเอาไปเต้าก่อนที่นั่งเลย